สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ขอส่งกำลังแรงใจ ให้ทุกคนทุกๆที่มีแต่ความสุขและปลอดภัยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีพันไม้สวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคย เป็นพันไม้ที่มีชื่อว่า ต้นโชคเก้าชั้นค่ะ และเราไปทำความรู้จักกันเพิ่มขึ้นเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับต้นโชคเก้าชั้น จะเป็นไม้ล้มลุก มีอายุหลายปีไม่มีเนื้อไม้ ลักษณะลำต้นเดี่ยว เจริญเติบโตเป็นกอค่ะ ต้นจะเป็นข้อสั้น มีรากอวบอ้วนออกตามข้อ สำหรับต้นนี้ รากอวบสมบูรณ์มากเลยนะคะ สักพักก็คงจะเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาค่ะ ส่วนลักษณะใบก็จะเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ รูปใบหอก ปลายใบจะแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเป็นคลื่นค่ะ สร้างความสวยงามเพิ่มมากขึ้นได้เลยนะคะ ส่วนเส้นใบย่อยมักโค้งขนานกับขอบใบ ก้านมีร่องตลอดแนว และแผ่นใบก็จะมีความหนา ให้สีเขียวเข้มไปจนถึงสีเขียวอ่อนค่ะ เส้นกลางใบก็จะ นูนเด่นชัด ให้ความโดดเด่น ขึ้นมาได้เลยค่ะ ส่วนดอกก็จะออกเป็นช่อแบบช่อเชิงรถมีกาบ ออกดอกตามซอกใบ ดอกย่อยจำนวนมาก มีจานรองดอกรูปใบหอก สีเขียวอมม่วง ดอกจะสมบูรณ์เพศนะคะ ทยอยบานจากโคนไปยังปลายช่อค่ะ สำหรับต้นนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ จนกระทั่งแตกใบใหม่ ขึ้นมาให้ได้ชมได้ หลายๆใบก็เลยเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ แต่ยังไม่มีดอกให้ได้ชื่นชมกันเลยนะคะ ก็รอชมดอกเขาอยู่เหมือนกันค่ะ มีเมื่อไหร่ก็คงจะเอามาฝากกันในโอกาสหน้านะคะ ส่วนถิ่นกำเนิด มาจากเขตร้อนของอเมริกากลางและทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ต้นโชคเก้าชั้นเขาจะชอบดินร่วนผสมอินทรีย์วัตถุเช่นกาบมะพร้าว จะเก็บความชื้นได้ดี ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ชอบน้ำปานกลางและชอบแสงแดดรำไรค่ะ ส่วนวิธีการเพาะขยายพันธุ์ก็ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ ใบเขาจะใบใหญ่หนา ให้ความโดดเด่นสวยงามมากเลยค่ะ ต้นโชคเก้าชั้นเขาจัดเป็นไม้มงคลสมดังชื่อโชคเก้าชั้นนะคะ แม้แต่ชื่อก็ค่อนข้างจะเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ได้พบเห็นหรือได้ยินชื่อเขานะคะ เลี้ยงไว้ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านของเราและผู้ปลูก และยังเป็นไม้ประดับสามารถประดับในบ้านเรือนหรือตามอาคาร ปลูกเป็นไม้กระถางไม้ตัดใบและสามารถจัดสวนลงแปลงได้เลยนะคะ นี่ละค่ะ ไม้มงคลโชคเก้าชั้น เขาเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลอยากเอามาฝากกันในวันนี้ หวังว่าเป็นพันไม้ดีๆ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากกันในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยไว้ด้วย รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากต้นโชคเก้าชั้น ซึ่งเป็นพันไม้ที่น่าปลูก น่ามีไว้นะคะ ขอขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย